พูดถึงว่าพระสงฆ์องค์คู่หลวงปู่หลวงตา ที่จำพรรษาอยู่แต่ละวัดแต่ละวัด ก็สิแตกต่างกันไป แต่ละชุมชนแต่ละวัดก็บ่คือกัน บางชุมชนเป็นชุมชนใหญ่ หมู่บ้านใหญ่ เพิ่นก็สามารถดูแลพระสงฆ์องค์คู่ได้ ตามกำลังศรัทธาของเพิ่น การอยู่การกินการฉันของหลวงปู่หลวงตา ตลอดถึงเครื่องไสยธรรม เป็นกาแฟโอวัลตินขนมนมเนย ตลอดถึงปัจจุปัจจัยก็เพียบพร้อม ก็ถือว่าท่านก็อยู่ได้จำพรรษาได้ โดยที่บ่ลำบาก แต่ละสถานที่แต่ละหม่องบ่คือกันที่อาตมาจะเว้าถึงอยู่เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้เปรียบเทียบ บ่ได้ติบ่ได้ท้วง คือเว้าตามสถานการณ์ แต่ละหม่องแต่ละสถานที่บ่คือกัน บางบ้านกับหมู่บ้านน้อยๆ ห้าสิบหกสิบหลังคามีวัด ก็เจ้าก็ศรัทธาใส่บาตร ทำบุญ ไปจังหัน แต่ก็อาจสิบ่ทั่วถึง ดูแลเรื่องปัจจัยเครื่องไทยทาน เครื่องไทยธรรมต่างๆก็บ่ได้ว่าอันนี้เว้าอยู่นี่เว้าทางดี บ่ได้เว้าทางลบเด้อก็คือเว้าฟังแต่ละสถาน อาตมาก็เลยว่าบ่แปลกดอกที่หลวงปู่หลวงตา ครูบาอาจารย์ที่เป็นอยู่ บ้านน้อยๆหอยแขนจำพรรษาพระได้ญาติโยม มีโอกาสได้ทำบุญเพราะว่ามีพระจำพรรษา แต่ว่าเรื่อง เครื่องไทยทานก็อาจจะขาดแน่ อาทิเช่นกาแฟกับบ่มีสิโอวัลตินกับบ่มี บางท่านบางองค์ท่านก็ดูดบุหรี่ยาสูบด้วย ถือว่าจะเป็นวินัยห้ามแต่ก็ถือว่าเป็นของธรรมดา ยาสูบยาเส้นก็ถือว่าเป็นของเครื่องกฎหมายก็มีคู่กันไป ท่านก็อาจจะขาดตัวนี้ขาดปัจจุปัจจัย กิจนิมนต์ไม่ค่อยมี บุญก็ไม่ค่อยมี อันนี้บอกอยู่นี่บ่ได้โทษญาติโยมเด้ญาติโยมบ่เบิ่งบ่แลบ่บ่แม่น ท่านพุทธศาสนิกชนดีหมด ท่านก็ทำได้แค่ ส่งอาหาร ทำกับข้าวถวายพระ ตื่นเช้า หุงข้าวตักบาตรใส่บาตร เรื่องปัจจุปัจจัยก็อาจจะขาดจะเขิน กับบ่นาแปลกที่เห็นหลวงปู่หลวงตาเพิ่นโพสต์ ที่รู้จักญาติโยม รู้จักกันในช่อง ยูทูบ แน่ รู้จักกันในช่องเฟซเป็นเพื่อนกัน บางองค์ท่านก็ขอ ศรัทธาขอกาแฟ ไว้ฉันขอโอวัลติน เพราะว่าหมู่บ้านกับหมู่บ้านเล็กๆมีพระอยู่องค์หนึ่ง อย่างมากก็สองรูป แต่ส่วนมากจะอยู่องค์เดียวมากกว่า อาตมาเห็น ส่วนอาตมาถ้ามีอาตมาก็แบ่งไป อย่างอาตมาได้มาอยู่วัดใหญ่อย่างนี้บ้านใหญ่ๆอย่างนี้คนเยอะอย่างนี้ มีกาแฟเยอะมีโอวัลตินเยอะอาตมาก็แบ่งไปให้ท่าน ว่าท่านที่อยู่วัดป่าหรือว่าอยู่วัดหมู่บ้านเล็กๆท่านก็ขาดแคลน ส่วนมากท่านก็จะได้เบี้ยเลี้ยงยังชีพ พระอาวุโสพระแก่ ถ้าองค์ไหนได้เป็นเจ้าอาวาส ก็มีเงินนิรพัฒน์มีเงินเดือน ก็พออยู่ได้ แต่องค์ไหนแค่รักษาการรองเจ้าอาวาส ก็จะขาดตัวนี้ อาตมาก็เคยขอ ขอเหมือนกันบางครั้งก็ไม่มี เพราะว่า ตั้งแต่โควิดมาก็รู้ๆกัน พระสงฆ์องค์เจ้าก็จะลำบากเรื่องการฉัน กาแฟโอวัลติน ขาดปัจจุปัจจัย เราจะไปเลี่ยงรัดขอกับชาวบ้านที่ชุมชนอยู่ก็ไม่ได้ เขาก็หาเช้ากินค่ำเหมือนกัน ที่เขาทำกับข้าวส่งข้าวเราก็ถือว่าเป็นบุญมากแล้ว อย่างที่หลวงปู่ที่อยู่ที่ในป่าวัดเล็กๆบ้านน้อยๆท่านก็อยู่แต่โภชนาอาหารมีข้าวมีปลา ได้ฉันได้ครบถ้วน แต่ท่านขาดกาแฟโอวัลตินขาดผงซักผ้าขาดสบู่ ยาสีฟัน อาตมาก็เคยไปช่วย บางครั้งอาตมาก็โพสต์ขอ ขอศรัทธาจากท่านที่รู้จัก ไม่ว่าอาตมาจะรู้จักญาติโยม หรือลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าคุณคุ้นเคย อาตมาก็เคยขอ ขอกาแฟสักห่อสองห่อ ไว้ฉัน แต่ที่จริงอาตมาได้มาก็ไปส่งให้หลวงปู่ อาจารย์ที่ท่านอยู่ในป่าวัดเล็กๆที่ท่านขาดแคลนญาติโยมอาจจะเข้าไม่ถึง หรือว่าเป็นหมู่บ้านอยู่ก็จริงแต่เป็นหมู่บ้านเล็กๆกิจนิมนต์ไม่ค่อยมีนะคุณโยม สำหรับปัจจุปัจจัยว่าสำคัญกับพระไหมก็สำคัญ คือกาแฟเราก็ต้องซื้อโอวัลตินเราก็ต้องซื้อ เอ่อ ยาหม่องยาดมท่านก็ต้องซื้อ ซื้อมาแล้วสิ่งพวกนี้มันหมดเป็น ซื้อมาแล้วมันก็หมดไปจะซื้ออีกข้างหน้า ก็ขึ้นอยู่กับว่าปัจจัยหลักก็คือปัจจุปัจจัยไม่ค่อยมี วันศีลวันพระที่ญาติโยมมาทำบุญก็น้อย ขนาดวันศีลใหญ่ๆแท้ๆบางครั้งก็ได้แปดสิบบาทบางครั้งก็ได้ร้อยบาทค่าพระหุง อันนี้พูดทางดีนะอย่าไปเข้าใจอย่าไปคิดลึกอย่างอื่นนะที่อาตมาพูด อย่าจับเอาคำพูดกันว่าพูดในสิ่งไม่ดีอยากได้เรียกร้องไม่ใช่อย่างนั้นคือพูดถึงตามสถานการณ์ แต่ท่านก็อยู่ได้ไหมอยู่ได้ที่พูดนี่ก็หมายความว่าเห็นท่านโพสต์ขอความศรัทธาขอความเมตตาจากญาติโยม ผู้ใจดีผู้ใจบุญ ถ้าท่านไม่ทำแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปเอาทางไหนหาทางไหน คือก็ต้องกินต้องฉันกาแฟโอวัลติน อย่างที่เราไปทำงานหรือว่าเราอยู่บ้านเราก็ยังฉันกาแฟเรายังทานกาแฟทานโอวัลติน พระท่านก็เหมือนกันดูตำราอ่านหนังสือตื่นเช้าลุกทำวัดสวดมนต์ จิตแต่ว่างานนิมนต์มันไม่ค่อยมีปัจจุปัจจัยมันก็ขาด อย่างวันก่อนอาตมาก็ได้ไปมอบกาแฟให้ที่วัดป่า สี่ห่อที่ท่านใจดีที่อาตมาโพสขอท่าน มาให้อาตมาก็ซื้อไปถวายท่านห่อละร้อยสี่ห่อก็สี่ร้อยบาท ช่วยท่าน ผงซักผ้าท่านก็ไม่มีสบู่ท่านก็ไม่มีพวกเราเข้าวัดแล้วก็ลองศึกษาดูดีๆเคยถามไหมพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีโอวัลตินสันไหมมีกาแฟสันไหม มีผงซักผ้าไหมมียาสีฟันไหม และพุทธศาสนิกชน พูดถึงว่าบ้านเล็กๆนะหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านไม่ใหญ่กันดาร ห่างจากอำเภอห่างจากตำบล ก็เหมือนพระ บ้านไหนชุมชนใหญ่ๆเวลาเข้าพรรษาก็มีการถวายผ้าอาบน้ำฝนสบู่ผงซักผ้ายาสีฟันท่านก็ได้เยอะแยะแต่วัดเล็กๆวัดน้อยๆวัดที่ไม่ใหญ่ไม่โตไง ท่านก็ขาดสิ่งพวกนี้พวกเราก็อาจจะไม่คิด หรือว่าคิดแต่ก็ไปไม่ทั่วถึงที่อาตมาพูดได้เต็มปากว่าอาตมาเดินทางบ่อย อาตมาเที่ยวจำพรรษา จังหวัดนั้นหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้เพื่อศึกษาดู การดู ไปดูว่าชุมชนนี้เป็นยังไง วัดนี้อยู่แล้วเป็นยังไงพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นยังไง บางวัดก็ขาดแคลนแม้แต่กุฏิก็จะพังแหล่ไม่พังแหล่ บางวัด น้ำฉันยังไม่มีเลยคุณโยม ต้องเอาน้ำประปามาต้มใส่ถังอาจารย์เห็นหลวงปู่ น้ำประปาเปิดใส่ถังแล้วก็มาต้ม ต้มแล้วก็กรอกใส่ถังไว้จะดื่ม มันไม่มีใครนำน้ำไปถวาย มันไม่มีใครนำปัจจุปัจจัยหรือว่าอัฐบริการ ไปถวายให้ท่าน ท่านก็ไม่พูดท่านก็ไม่ขออะไรหรอก อันนี้ก็พูดให้ฟังทางที่ดีได้คุณโยมเด้อไม่ใช่ว่าจะเห็นแล้วจะมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ ต่อว่าศรัทธาญาติโยมไม่ดีไม่ใช่พูดถึงว่าภาพรวม แต่ละสถานที่ไม่เหมือนกันที่ท่านอยู่ วัดก็ต้องมีพระ เมื่อมีพระก็ต้องดูแล นะ พูดทางที่ดีนะโยมอย่าไปคิดทางอื่นเด้อถ้าได้ดูเคสนี้แล้ว อ่ะก็อนุโมทนาสาธุขอเจริญพร